สวัสดีครับผม สวัสดียามมื้อเช้า เช้าของวันที่ 24 ครับผม มื้อนี้ก็มาปล่อยเพลี้ยปล่อยแมลงครับผม เป็นแมลงครับผม เป็นแมลง เอามาปล่อยให้กินเชื้อราครับ หลายขวดครับผม นี่ก็ทีมงานเดียวกันครับ พู้นผู้หนึ่ง ใส่เพลี้ยใส่แมลงนำกันสามคนครับ ส่วนที่เหลือก็พันยอดครับผม พันยอดพริกแอปเปิ้ลครับ สามคนใส่อันนี้แล้วก็ไปพันยอดคือกันครับ มื้อนี้ต้องการให้แล้วครับผม พันยอด ครับ ก่อนสิใส่ก็หมุนๆ ก่อนครับผม หมุนสามสี่ห้ารอบครับ ให้แมลงเพิ่นตื่นตัวครับผม แล้วก็หมุนเรียบร้อยก็ใส่ตามใบครับ บ่ต้องใส่หลาย ส่ำเราใส่เกลือนี่ครับ เห็นไหมโต เห็นโตเพิ่นบ่ครับ เป็นแมลงน้อยๆ ครับ มีปีก บ่ได้ใส่หลายครับ ใส่น้อยๆ ครับผม ใส่ขวดหนึ่งนี่ใส่ได้สี่ร่องครับผม สี่ร่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ร่องครับผม ขวดหนึ่ง บรรยากาศยามมื้อเช้าเย็นสบายครับ สวนป่าพริกครับผม ต้องการให้แล้วมื้อนี้พันยอดครับผม เป็นงานอดิเรก ใส่นี่แล้วก็ไปพันยอด ฝากเป็นกำลังแรงใจครับผม กดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตาม สวัสดีครับ